สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องKaLaLandครับวันนี้ผมจะอัปเดตต้นมะพร้าวบอนไซต้นนี้ให้ท่านดูนะครับ มีช่องอุกิจซับมีนะครับ ถามมาว่า ถ้าเรา ถ่างก้านออกแล้วก้านน้องมันจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ พอดีแดดมันร้อนนะครับก็เลยย้ายสถานที่มา ในร่มดีกว่านะครับเมื่อกี้นี้แดดร้อนไปหน่อย ท่าน ช่องอุกิจซับมีนะครับจะถามมาว่าถ้าเราถ่างก้านพวกนี้ออกแล้วนะครับ ก้านพวกนี้ จะเป็นยังไง คือก่อนเราจะดึงก้าน ตัวนี้ออกนะครับ ต้องดูว่า ก้านตัวนี้มันแข็งแรงหรือยังนะครับ ถ้ามันไม่แข็งแรงถ้าเราไปกรีดแล้วเราดึงออกอย่างนี้ก้านมันจะพับนะครับ ก้านมันจะพับแต่ คือมันอยู่ที่ประสบการณ์เราด้วยนะครับว่า เราดูว่าเนี่ยแข็งแรงหรือยังแล้ว เวลากรีดตรงเนี้ยกรีดลงไปไม่ลึกมากนะครับกรีดเห็นไหมครับมันจะเหลือเยื่ออยู่ ดูใกล้ๆนะครับ ผมกรีด ตรงนี้กรีดไม่เยอะกรีดให้เยื่อมันเหลืออยู่เพื่อให้มันประคอง ก้าน นะครับเนี่ย เพื่อให้ประคองก้านตัวเนี้ยก้านมันจะได้ไม่พับไม่ล้มไม่หัก นะครับก้านนี้ก็จะยังอยู่ ถ้าเรากรีดลึกเกินไปถ้าก้านมันยังไม่เป็นสีเขียว มันจะพับนะครับนึกว่าจะหักทิ้งไปเลยนะครับ แล้วทีนี้ยอดใหม่เห็นไหมครับ ยอดใหม่ที่มันออกมา มันโดนแสงเร็วนะครับเนี่ยยอด ตอนแรกมันเป็นสีขาวนะครับ ตอนนี้เริ่มเขียวแล้ว นะครับ ยอดใหม่มันโดนแสงเร็วมันก็จะสั้นเห็นไหมครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาเริ่มกรีดตรงนี้ต่อ เพื่อให้โคนก้านเขาได้รับแสงด้วยนะครับ พอเราเห็นว่าก้านจากสีขาวนะครับสีโคนก้านเนี่ย จากสีขาวมันกลายเป็นเริ่มจะเป็นสีเขียวแล้วเราก็กรีดต่อได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเริ่มเป็นสีเขียวแล้วจากสีขาวนะครับ เพราะ ก้านนี้มันไม่ล้มแน่นอนแล้วนะครับ ทีนี้ พอยอดใหม่มันขึ้นมามันสั้น นะครับ มันสั้นมันก็ไม่มีน้ำหนักมันก็ไม่ล้ม นะครับแล้วมันจะเขียวก่อนที่ว่ามันจะยาว ก็เลยเอามาลง ให้ท่านผู้ชมและ อุกิจทรัพย์ช่องอุกิจทรัพย์มีนะครับว่าการดึงก้านแล้วประคอง ตัวเนี้ยนะครับ กลัวตัวนี้ล้มเราต้อง กรีดตัวนี้ไม่ต้องลึกนะครับกรีดประคองก้านเอาไว้ เมื่อก่อนผมไม่รู้นะครับ กรีดพอยอดอ่อนขึ้นมาแล้วก็กรีดจนลึกแล้วทีนี้ยอดอ่อนที่ว่ามันขึ้นมานะมันพับนะครับหลังๆมาก็เริ่มมีประสบการณ์ เริ่มรู้ว่ากรีด ดูว่าระยะแค่ไหนเราสมควรจะกรีดได้ลงลึก นะครับ กรีดได้แต่ถ้าก้านมันยังขาวอยู่นะครับดูบริเวณเนี้ยนะครับ ถ้าสีมันยังขาวๆอยู่ก็จะเพิ่งลงลึก นะครับ ก็มีแค่นี้เองนะครับแล้ว พวกรากพวกอะไรก็น่าจะยังไม่ออกผมก็ต้องหุ้มเอาไว้แบบนี้ก่อน หุ้มผ้าไว้ยังไม่ทันเอาออกนะครับ เดี๋ยวน่าจะสัก 3-4 เดือนค่อยมารื้อดูว่ามันมีรากออกหรือเปล่านะครับ
ได้ดูกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมครับว่าการที่ว่าเรา ก้านตรงกลางก้านยอดอ่อนที่มันขึ้นมามันจะไม่พับนะครับ ก็ วิธีผมก็ได้บอกไปจากประสบการณ์ที่มีมานะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องKaLaLandครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ